ชอบเด็กหน่อย เมตตาเด็กหน่อย ขั้นน้อยๆแล้วพอก็ชอบ กอดชอบดม คือว่าความหักความเมตตาเฮาก็ มาจังซั่นเด้อ
ครับ
บัดนี้ก็ ขามาดมดูด ดมเด่นดมม่วนไปแล้วก็โอ้ ดม มันก็ว่าซั่นก็มานอนมากกมากอดมาโอบมันก็ อ่า ดมมัน หอมมันจังซี่มันก็ม่วนไปนำ
หลวงพ่อได้ดูดเพิ่นอีหลีบ่
เออมันมันมันขั้นแขว
ก็เอ้ยก็ยอมรับว่าได้ดูดได้อมอยู่ แม่นบ่ครับ
ตัวนี้ตัวตัวนี้เดี๋ยวจะเฮ็ดอยู่
อืม
เดี๋ยวอยู่ยอมรับอยู่
ครับมันมันมันผิดวินัยบ่ครับหลวงพ่อ
นี่บ่
ครับ
โอ้ ตัวนี้เนาะ มันขั้นเสียว่าพิษมันก็พิษอยู่แต่ว่า มัน มันอดมันห้ามบ่ได้คือนิสัย
ครับ
บอกเบาง่ายๆซะ
บ่ถึงกับปาราชิกแม่นบ่
บ่
อ๋อบ่
กลางๆคือคือสังฆาทิเศษ